เลเซโมเซ เกวเซจัวเซ ตาซอตาเซบะคะตาโซตาซอเฮตุเลซิโพคอโพ เฮตโนลอซาดอลีเนาะ มกะพติพีพืปืเว เลละเลทะ เลอบุ เกเกเลอซีเกเกตตอเกตตอเก โอเลละโอเลทะ โอเลมือนึโอเลมือทอ โอเลซีเลบุก็ลาตอ ตุลอคอเชเซเตามือคือ ตาเบมือซาพรี เตาชูเคล ตามันเนโอเก ตาเรตาบะตาบูตาบาตามือตาคือ แต่ดาตามาบาคาเลตาสิคอสิญาตานาเปตาคอโพลบาคาเลปลือปลาบริปเร ตามาบาคาเลตาสิคอสิญาเลปลือปลาบริปเรนี่ อาเกตามาเล อาชีอาเกลละดัวทอ อาเกตาสิคอสิญา เลตาทือสู่ทือซา ละชอเวดาเบ เกปากูปากญอ เนสุทอซาทอสุเลซาเล ตาดูรอทอทอเซเวดาเนเมเวดาเลตาโอเดเปปโอเดปรีปเรปลือปลา ปบากตอ ปรีปเรปลือปลาดาเวปเมตกตอบาปเมตสิญญาบา อาเกตาลออุลอเจอมุนอ อัดโดริซอเปเกปากญอปเกปากญอปบาสิญญาปลือปลา ปรีปเรปตุปสาปนอลอซาบาปเมซาปนอปรีปเรปลือปลานี่ เลซอปซาปนอทีซาปนอกอเจ อาเกตาดูดทอทอเลือเรเลือบะปเมกว่ากว่าโชมิโชโมโชโมกยาเลตาโอตาโช เลคีเลเปลเลญานี่ ปโอมือโอคือโอเซโอบา โอเดตาคูตาพอโอเดตา กูกูเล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 เปเปนี่มีเวลาปญอนี่ เอาเดตา ดืตาทูโอเดตาจูตานะ มีเวลาปลือปลาปรีปเรนี่หรอแต่เลลือลากิเกกันเนี่ยเมื่อเลปญอเนี่ยโอคูโอพอโอมือโอคือปเมโตเดตาจูตานะ โตเดตาดืตาทูบาโตเดรีเรลือลาบะนี่ อาเตโลลาเดตาโพคา ปะก็ตาโพคาตาโพคานี่ แม้แต่ตาโพคาบามิบาจานี่อากีอากีโอดาโอยอ อาเลลาโอเจอาคูเจอาคูบามิมยาคูดิซอเตนี่นะตัวเนี่ย อวัฒนธรรมตัววัฒนธรรมโอมันจะเดมันจะประเพณีเนี่ยอาจจะตัวบ่ประเพณีเนี่ยมันจะแหละเล อากาปะก็ลือลา ลือลาเด รีเร ตาเลตาโอตาโชเลปเกปาญอนี่ ดิเลจะเลปบาโอ เลปลือปลาปเกปเกปบาสิญา อ่าบาคือดาสิญา ลือลาเกเนี่ยเมื่อเลปาญอนี่ โอมือโอคือนุกา เลคีเลเปลนี่ ตามือตาคือโอ ตาบูตาบาโตบ่ ตาบูตาบาอันนี้มีเนจา เลปากูปาญอเอบูตาเนจาบานาเนจาตะเคปบูตาบาตาอามีอาจา เชพาดาเนมีเนจาอันนี้ตจาเชพาดาเนมีเนจา ก็เดตาคูตาพอจาลอตาโตโนสกอลซาจาลอเลคิเลเปลโอตจาที่ตาจูตานาตากิตากิเลปากูปาญอญอปาญอเดมาสกิมาสกอตา อันนี้ตามาสันนี่บาสิกอสิญา เลเปกแทกตอ เกปกีปเกปลืปละ จะมีတော့มีတော့ကြာတော့ကြာပကဲပါညောနေပစုထောစာထောတတဒီစောတပုခိပုခပါ နော် อันนี้ปกบากตอเก กจะจะปะเตปะลอมาลอพะ เฮเลกตอมอยาเตวดาเลก็จะเตปบากตอ ตากิตากิตะลือตาลาเลจอเตมอยาเวบลาปะเกปรากิญอ ปะเลก็จอเตปกบากตอดาคิกเธอสักเธอ ตกเธอนี่ปตาดาเวปบากตอเกเกแล้วเกกเตตุ คิกเธอนี่ ปอเลจอเตทากอปาจอเตทากอปานี่เลือลาเกเกลอชอในจอเตเลลากอปาเลตพาพอดอเลมือนึมือทอปา เนี่ยว่าเราจะจัดดอก ก็เลปเป็นนิวัฒนธรรม เลล้านนา อันนี้โอ๊ตเวทิจาดอกบาบลอโอเจดิซาเดนี่เป้งอ่ะเม อากา สงกรานต์น่ะเนาะปีใหม่สงกรานต์เนี่ยโอ้ดอนี่เด้อปสิญญาปบะมาดาเจ เด้อ โตดาโชเขาก็ดอเล อันแหลก็ตื้อตื้อเมดาเลตะกิตะกิตะลือตาลาตาหุตาแกเลก็จอเตอตา ประเพณีวัฒนธรรม เลก็จอเตปบะสิญญาปบะมาปบะกิโลปบะสิญญา ปะเกจอเตไม่ได้สิญญาตะกิตะกิเลจอเตเลบะปตุมาโลมาโดเลบะตะเคเนลอสุหากอสากอมือเนาะ เลปดีโพซาบาบลอเตเนมาโลเตเนสิญญาเล อากา เลก็จเต อัตตาหุตาแกเลบะ ตามาโลมาโดเลโจปูตอเคเนตดีซอเลญาเลบะ มาโลเกเท ตาเลปตาดาเวปปตา เลปกะเฮตา เตเวดาปบะสิญญาก็จะปสิญญาก็จะคันนิเมสิญญาดิอาเนดิเรมือ มาจากได้โชตุเนเรสิญญาเลปตาดาเวเขาเจอปตาเนโชตุอ มาจากเด ปสิญญาปกะเฮตาเกเก มาจากปะเฮลอตาโลโดตุเนก็บะเฮลอเลปกจาตาลอ ตเมสมพาดจาขอมาโลดิซอปกเตดา ปะคออาเซียน อาเซียนเนี่ยอัว อากอดชี อากอดชีเนี่ยก็บะมาโลดิซอซอ เดินแกจอเตนึกบะมาโลดิซอจอเตลาวคำเมนเวียดนามเนี่ยหรอ นึกบะมาโลที่จากเขาน่ะ นี่แต่ดาบะมาโลที่จากเขา มาโลใช่ว่า แต่มาโล เดี๋ยว ภาษาหัวจ่าโอตคาบตคาบตคาบมอนอตหน่วยกี่หน่วยกี่มอ นึกว่าเนนแกจอเตแต่แต่ อปเทศชีเนี่ยมาโลที่จากเขาแค่เลยแต่แกจอเตแกจอเตนั้นบะมาโดเจกะมา อะคำญอ ปกอเล อัลโลโดอะความสำคัญเนี่ยแล้วก็เบ่มาเรมาโดเจก่อนหรออันหน่วยกี่ก็บะอาเจ มันมาอีดามาบดาเปซอ อันนี้เนาะคำญอ ภาษาวนอลเกปกจ่า แต่ปกจ่าตาเนี่ยจอเตตานุ่มบะมาสิญญาระกะ อันนี้เนี่ยความเสมอภาคบะมีเมบจานี่อามาฮากอบาเจ ปมีปะปะเตพาลมนอปกรปฏิเกปกรปกอเกน ปฏิเกอุเดียเปปกอเกอุเดียเป คือตอรปกอเกเก ปะสอเมปอเมียปะสบาเชป ปะสบาเชยดีจากกันนี่จี บาลอปกรที่ปปกรปกอนี่ ตาเลอโลโดเนปกจะ บาบลปะหาปกรปะ กะเขตาดิเนดิเนเร เดเปดาเตมา ปะเมปะกะเขเฮสิญญาปตา เออปะกูปะญอดิเนเกเกดิเนดิเน ปะกะจาเตนมา ปะเมเฮกว่าเฮ มาโลมาโดปะเตมาลอเมชะคุพอ อันนี้เนี่ย อันนี้ตากีตากีตาลือตาลาปะเมโชมิโชโมโชโมกุญยะ เดปะบาแต่กตอเจลสาละเกกเติดทื่อแล้วเนาะ อันนี้ตมีเนาะดอตมีดอนี่บาคาเล อากา ตา โปตาเตอะเมปะกลือกโตดะกลือ ปะกลือนี่เลตะกลือตะกลือเลปาโอกจเตนี่ตมีตาจ้าจ้าอยู่บ่ มาจาโลโดเล คือลือเลจเตอัตกโต ตะกโตนี่อุดเว ปะเกปาญอปะกลืออุดจาจีตะกโตอุดเว เมแต่ตะกเธอตะกเธอนี่ แล้วตะกเธอกเธอนี่ได้จี ตะปูตาแต่เลเปดาปะเกปาญอปะอุลกเจเตปะเมื่อ ปะปะตะกโต อุดจีบากโตจีดอตะกเธอดอปะเกจเต ดิอุดโซดาเจนะโซ โซก็ปะบาสิญญาจีจเตก็ปะบาสิญญาจี เอาเวดาเด คือลือเลปะบากแกวประกอบภาษาเขียนภาษาพูด ไม่แต่ละโซเนี่ย แกเซพาเซโปเซ เนาะ เมื่อเมื่อพี่พื้นแล้วญาตินี่มาโลได้บาเมียผู้สาวเฮตะเคปะบามาโล ปะบาสิญญาปะกญอปะบาสิญญาเจปะเกปะญอตสิญญาปะญอบา ห้ากอเจเนาะ เดี๋ยวปะเก โซตสิญญาโซ ว่าอุลภาคเหนือตสิญญาภาคเหนือ อากวะ เด ล้อห้ากอเดเจ เดี๋ยวปะเกจเตโตจเตไม่ได้เสียเด ล้อห้ากอเดเจ อันนี้เนี่ยอุบะตะกเถอตะกเถอบ้ามาก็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 เถอพระ บาก็แต่ก็ต่อ เฮลอ ก็เลตาโลโด อันนี้บาบากตอบาจะจะปาแต่บากตอ บาก็ได้เปิด ตาตาโชเลเปิดก็ลือกโตดะเว ก็ลือก็ลือดะเวเนาะ เอาไว้ดับลือละจะ แต่ก็ลือกโตเนี่ยดิซอเลอาแกดิซอ ไม่เมดิซอเลปากญอเนี่ยก็มีเดียวดิซอหลือโพธาโพ อาแกภูมิปัญญามี เนาะหรือโพธาโพอาตาดีตาโด แล้วตาแต่ผ้า จะมีมีได้จ่าได้จ่านี่ ต่อแค่นี้ อาจารย์เราจะรอล้อมาล้อมา แล้วก็ต่อดอจี อาแกตาชีตาเกลือเมียว เนาะอาแกตาสิก็สิญา ตา คือตาชา อันนี้คือคือต่อดอมีดอนะบ่ว่าชมมิเจก็ฮะดอมีดอเดบาคาเล ตาโตเจอมาเจอแล้วซาตาคูตาเพาะตาคูคูเลก็ก็แทกก็ตอเกทีก่อเลย ตาโตเจอมาเจอแล้วซาก็ละเกลก็ละโบก็ละมีก็ละจะแล้วก็มาดิแลเล ปะโอสกิสก็ อามือ เมแต่ละตะก็โตแต่ทีมาดิจะเลแล้วทีมือก็คือปนะหูบาเกมก็ทีมือก็คือ เปโอเลตอเลเล อาเกตาลอตาเกล ตาโคตาเคเลกูเลเล มือคือเนี่ยปะโอมือ เดี๋ยวประมาณดิเลจะละเลตาโอตาโชเอามือนี่ เอาเลเปดาตกาดอตกาตกาดอตกาโตเจอมาเจอละซะ ปะบากตอละซะก็ตอเจอละซะแล้วมาดิเลเลปะ โอมือเนี่ย ดิเราปะกูวาญาดาทีโก เนาะกุยโกญา เตนี่เนี่ยเนาะกุยคือญาโรกุยโกญาปราที่จากคนนี้ ซีแลซีแลตลอดแลตอแลไม่มือไม่คืนเนี่ยปัญญาโอมือเนาะ โอคูโอพ่อโอมือโอคือ แลตอแลเลโอเดตาโกตากอ ปะโอเดมือแล้วจิบะ โอเดตาคูตาพ่อโอเดตาโตเจอมาเจอละซาโอเดโอกีโอเดเกเอละซากุยละซาอะไรซีแลนี่ไม่โอตาคูตาพ่อไม่โอตาโตเจอมาเจอละซานี่ เนโอมือหนอตาโลตาโตตมานะมาเอมาเอมาซอละซาบะ โอคูโอพ่อดอแลซีแลคอแลโอเดตาอีลอตาโตลอโอเดตามูตาจว มานะมาเอลอซา ตะกะแตกตอเกตาโคตาเคเสโนวาปา ที โกลที่หนากว่าคีบา โอโกโอกอ อันนี้เนี่ย โตตาโชตาลอตาแกลตอนนี้ตมือได้จิบะตมือ เด ต กากาเดกหะตกากากจิกะเดแกตา ซีคอเลตมือเดก ดีจะปมีปปาเตนี่เนาะ ดับแวชอซีเมเซนี่ ซิชอเชแกราซิพัดโดเซซิพัดโดซิคูซิโดซิทอ ดับแวชอซีเมเซบาเด ซิพัดโดแกดเกซิชอเชก็ลอจีงออาโดทอเดดีนาลอนาลอ เมเซเมคูเมพอ เดตา เดเลตอดเปรดวะ เดเลตอเปรดเวบลเจบลเจวีโดดอทอดอเรดอมือดอคือดอ อันนี้มาซะดินี่ อันนี้โอเลตาคูตาพอแค่เล ตัวเจอมาเจอลอซะแกดอตาคูตาพอเฮเลคูลอซะ อันนี้ดอมีเนาะ แต่พาลอมาลอ ดอมีดอดบากาเลตาโอตาโชเลตาลอลีเดตาซอตาเลญาเดตาตอเคอี เมเตเลโซเตจเตกว่าปตก็เลสมัยสมัยเลซอเดสมัยลอลี ตาเลญาเดตาตอเคอีนี่ บานอนก็จมวยปัญญาเลญาเนี่ยตาสิญญาระ ตะเคปตาสิญญาโตบะบานอจมวยตาตะเคเนี่ยปัญญาสิญญาตาระเลญาเนี่ยปัญญาตาสิญญาโตบะ แต่แต่เนี่ยตาสิญญาเลญาเลิกตะเคยตาสิญญาเนี่ยโอ้ก็ละ โอ้ละก็ละจาละ มาจากลอชอลอซาตาสิญญาเลญาเดตาสิญญาตะเค ตาสิกอสิญญาเลเปมาโลมาโดสิกอสิญญาเนี่ยโอเวกามิกาจะจะ ลอชอลอซามาจากเด นี่แหละจะเลยเดปบ้าคือตาสิกอสิญญาดิซอ ปบ้ามาโลดาทบปคือดอกแกปายอนี่ปเมนาเปเมเมคอโปลสปะเตนี่ ตาก็มีก็จะเล อาซอ เล อลอลี ปกบานาเปคอโปลบามีบาจาที่ก่อเลหาเสือซะ ที่ก่อเลหาเสือซะเนปบาชอกเลปชอกเลดิเลจาลเล อักเลเวดาละสเบล ชอกเลดิเลจาลเล อับบา ที่บากออุมอคือปเมหิเนเรตาซอ เดปหามือหาพลอดเจปเมมาเดตาลลีเดตคลืบะโควคีปมาดิลอปกบานาเป บาคอโปล เลคาละเรกตอบกตอเลคาตเรกตอวะเด ลอปราเกเดปราเก บายมีบาจาตาชอกเลสา เมพีพื้มกาปฏินี่ก็สิญญาเวก็ เลตาโซตาซอปูปมีปะปะเตพะลบลืละจามคือดอกคือลอไม่บาคาเล ตากเตกตอ ตาลอลีตาปอคา โอเลลือเลทาปู อโดดิซอ พอดีอซอตะคออีโพสาซอตะคออี ทีกุเซ สักมาซี ทีกุซอสักมาซี ทีเลกลออาสบี เบียแม่ กุเดียคี อันนี้บาบลอปตโนตา เล อา เลเรียลอบลี เวจอจีจอจือ เดมาซาดูเลเล มาซาดูมาซาเฮ พัดดูพัดทอซะ เมโตโนตานกอสุบกาเตนี่ มาเดเซเล นี่เราบดีโบซาโพลีตะเคมาบาลอมันจะแหละ ตกว่าปมีปะปะวะ สิลซาลาเซตาสิญญาโอ มาโลดาทอ เมโตโนตาลก็แลแค่ตาสตาสุบกาเตนี่มาเดเซชโมตบะแก้ไขเกเดเซเลล็อกคูลป มีเลเปปะเลเปลจา แต่มาโลมาโดดาเล อซอบาเดตาสิก็สิญญาอุเวดาอา อุเวลติลเช ปามีเลเปลือเมปริปาปะเลเปลือเมปริ อเซเบริเลทาริอเซคลีริเลทารินี่ พอซาซอตอเคอี อเมเออาคาสุขี มันจะเลมา ดิซอเลเมื่อ สะ เล เคล ปะลอลอบาเกกจา ลอบากจาบลอมันจะเลมีเบวะ อาตปูละกจาดเวบะ แต่ปูดอโมตปูดอปาดอบะ ဇူလာဆလာချာတဲ့ကတတဲ့တပူတပူမောပါနော်ကပါတပူပါမီပါပါပါ မလာမာကတိကနေတဲ့ချုံမော မာဇာဒီနေအနေတာ အိုတာချုံနေမာဇာဒီဘာဘလောပဘာစညာဘာကပလောတာစောတာလလီဘဘာဟီလေနော် ပါမီလပလမီလပလပပလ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 နော် ปามีเลปลดูซูเดปะปะเลปลดูซูเดลอเกพสะเคตดูเลตกมีกปะบะเลพสะตะเคบาบลอตา เต กรบะตาบะลกุลเกระตะเตพะลอตะมาลอผ้า ตมีดอตมีเดจ่าเดจ่าเออตะคันเนี่ยมาซาดิเนอ พอลิเซตพา มันจะตาเฮซอจะบาบลออเมโลซับนอเก ตาเล อาเชียกเลละ อับบาเกบากโล ฐานะตากลี แต่พะลอเว หรือเราซาเลชาเนนเต ตะกเตเด ลอก็ลอเก ตาลุกโคละตาลุกโคละลูกแคเนาะก็เลยก็เจอโคละลูกแคก็ลโคละลูกแคนี่ ปามีเลปามีจักเลปาปาเลปาปาจักเลปะเตจักเลไม่ปเดเลดาเวฮาพลอดาเวดิสพุดิภาษาดอกเคย อ่าแต่สมาลุระทอ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ด็อกเตอร์ นี่บลอนี่ ตาสิญญาระ จะน่าปานนอกกันเลยวะ ฮะ เดี๋ยว นึกว่าตา อีช่วยกว่าช่วยทีก็ดอกแค่เมื่ออ่ะเมื่อคืนเกลเปลือเมื่อเมื่อคือตะโกตะกออาดอล แล้วปัสสิญญาตาอุเน ระดับนักล ปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์แค่เลเอลอโตลอซะ ไทยบัญญาสิญญาตา เรเมื่อละที่มือก็คือ ที่โกโกโกลอโตลอตุจิจาปเด ไทยบัณฑิตมหาบัณฑิตแค่เลยล่ะ ในสู้เลยเปิดแกปสิโปก็บ่ธรรมดาว่าบามาโลมาโดทอละโอเดอแต่เอตากุยโอเดอตาคูตาปอมือมือคือคือโอเดอลือโอเดอลาโอเดอ เกเก มาบุมาบาดาที่ซ้ำมุจิก็ฮะปตามมือก็ละเนาะ อันนี้เนี่ยบาคาเลตาชิตากโต เลตามาล่อ เลยเลคูละสาพอละสาเนาะ บาเกปากูปาญอ ปะโอเลก็เจเนจอเตเน ผมบ่คือลิเฮเล เปโอเดตาตากุยปากีปาญอนี่ตบะ ดือตาเชอตบะ ผ้า สัดโดผ้าสัทอนกาปากูปาญอนี่ ตาก็มีก็จาเนี่ยแกตาเลไปฮีนี่พอนี่นาเปนี่เลขี้กันเลยล่ะเลเปลนี่ชอได้ดูขอตอแค่นี่ซูทอซูลอ เลเปลนี่ดีด้วยมือขอตอแค่นี่กาทอกาลอเกเก แต่มือแต่พาเก ปัตุปัตินี่จากขอแค่เล